ก็ไม่อยากแอบ spoil หรอกแค่บอกว่ารูปที่ได้มามันเลิศมากแบบสิบสิบสิบ
เออเออ เออ อแมนด้าชลิสาออบดัม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับอัพนะคะในรายการ Upper Crush มาดูกันว่าแบบสับรอบนี้จะเด็ดขนาดไหนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มาค่ะ ลูกดาเทรนด์แฟชั่นของด้ารับ summer นี้หน่อยว่าไปทะเล
ก็สำหรับด้านนะคะ ในฐานะที่เป็นเด็กเกาะคนนึงเนาะ
อ่า
เราก็จะเลือกบิกินี่ค่ะบิกินี่ตัวไหนก็ได้ที่เราใส่แล้วรู้สึกว่ามันมีความมั่นใจใส่แล้วรู้ว่าโอเคกระโดดลงน้ำแล้วมันจะไม่มีอะไรหลุด
อ่า <laughs> เคยมีประสบการณ์ที่กระโดดลงน้ำแล้วมันหลุดปะ
ไม่ใช่ทะเลแต่ว่าสระว่ายน้ำแต่ว่าดีที่ไปกับเพื่อนผู้หญิงเออกระโดดแล้วก็เหมือนเป็นแบบผูกอ่ะผูกแล้วก็กระโดดไปแล้วก็เอ๊ะทำไมมันโล่งๆแต่มันหลุดข้างเดียวไงดีนะมันไม่ได้แบบไปไกลแล้วก็แค่แบบอุ๊ยรีบแบบมาใช่ค่ะแต่ว่าชอบแบบสีฉูดฉาด
อ๋อเหรอ อ่า เป็นผูกใช่ไหม อ๋อ เอ้ย คว้าทัน สีที่ชอบของด้าคือสีอะไรมั่ง
มีสี hot pink ชอบมากเลย
โอ้
จะเป็นแบบสีชมพูเข้มใช่ค่ะ
ร้อนแรงมาก เออ
หรือไม่ก็แบบสีแบบ highlighter อะ
อ่าฮะอ่าฮะ
สี highlighter เลยค่ะ อะไรก็ได้ที่มันดูแบบนีออนหน่อยใช่เราจะชอบใส่อะไรแบบนั้นเรารู้สึกว่า
นีออนเออ มันจะขับผิวใช่ไหม
ใช่ เพราะเราเป็นคนผิวแทน
มันยิ่งดูแบบสะดุ้ง ใส่ปุ๊บต้องตะโกน
จู ใช่แบบคนต้องหันมามองอะว่าแบบเอ๊ะสีอะไรทำไมแบบบาดตาอย่างงั้น
เออ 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 มาค่ะ คุณผู้ชมเรามี mission พิเศษให้น้องอแมนด้าเล่นกัน
ค่ะ
พี่มีผ้าวิเศษ
โอเค
สมมติว่าวันที่หนูจะต้องไปแบบ on the beach อะไรเงี้ยเอออยากให้แบบ create หนึ่งลุคแบบสไตล์อแมนด้า
ก็ ถ้าสมมติว่าเป็นชุดนี้เนาะด้าก็จะเอามาปิดกันโป๊ค่ะนี่ทำได้หลายแบบนะผ้าแบบนี้ทำเป็นเสื้อก็ได้ทำเป็นแบบเดรสก็ได้
อือหือ อ่า น่า อืม
แต่ทีเนี้ยเราอยากโชว์รอยปักของชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะเราก็แค่แค่นี้เองค่ะ
รอยผ่า อือหือ
นี่อารมณ์เหมือนแบบตอนที่ประกวด Miss Universe Thailand เลยเออมันก็จะแบบเบา
เออ เบาๆได้อ่ะเดี๋ยวพี่ลอง create ของลุคของพี่บ้างอ่ะ
ๆอ่ะไหนสิคะอ่ะมา
บนตัวอแมนด้าได้ไหม
ได้มา
ได้อ่ะสมมติเพราะเรามีผ้าชิ้นนี้นะคะเพื่อจะไป
ค่ะ
on the beach ใช่ไหม
โอเค
เราสามารถทำแบบนี้ได้นี่เราก็ทำ ตรงนี้ก่อนปึ๊บหนึ่งอันอ่า
ดูนะเดี๋ยวต้องไปทำตาม
นี่หนึ่งอัน
ค่ะ
ปึ๊บอย่างนี้เราก็สามารถม้วนตรงนี้ขึ้น
อ๋อแล้วทำเป็นเสื้อใช่ไหมคะ
ใช้ทำเป็นเสื้อค่ะม้วนม้วนอันนี้ขึ้นหมุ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 น
อ่าอ่ะสวยอุ้ยสวยรถเนาะ
จริงๆอันเนี้ยเคยทำเล่นตอนเป็นตุ๊ดเด็กนะจริงๆเออ
อ๋อโอเคค่ะ
นึกออกจะเอาผ้าเช็ดตัวมาเล่นอ่ะนี่อ่านี่เห็นไหมเราก็ได้อีกหนึ่งลุคเห็นไหมหวานหวาน
รู้เรื่อง โนแล้วก็จริงๆถ้ามีผ้าแบบนี้สักชิ้นทำเป็นกระโปรงน่าเป็น
ใช่จริงๆอ่ะ
ลุคเลยค่ะ
อันนี้ปุ๊บเปลี่ยนมา ทำเป็นเดี่ยว
อ่า
อ่าเห็นไหมคะ
ปังมากเออ
ปุ๊บอีกหนึ่ง create อีกหนึ่งลุค
เลิศ
เนี่ยจริงๆผ้ามันสามารถทำได้หลายแบบนี่
แบบอ่ะรวยสวยงามค่ะ
ฟึบนี่เห็นไหมหลัวแล้วก็อันนี้ พันเข้าไปฟึบอ่ะนี่ เออเห็นไหม
เออ เออ
ปัง
ฝากแฟชั่นวิดีโอเซ็ตนิตยสารแพรวด้วยนะคะปกเดือนเมษาค่ะก็เป็นอแมนด้าชลิสาออบดัมตื่นเต้นมากๆแล้วก็วันนี้เนี่ยไม่รู้ว่า
ใช่ ใช่ มันปังมาก
พระอาทิตย์กับอแมนด้าใครร้อนกว่ากันเลยก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะเอ้ย
<laughs> พี่ว่าต้องเป็นอแมนด้าที่ร้อนแรงกว่าเดี๋ยวนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย